อ้าว สวัสดีค่ะทุกคน สบายดี สปป.ลาวค่ะ มื้อนี้ป้าอ้วนนะคะ จะมาแชร์วิธีการประหยัดแก๊สนะคะทุกคน ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดี แก๊สพุ่งปี๊ดเลย แต่ว่าถ้าใครใช้สะดวกก็ไม่ได้ว่ากันนะ พอดีป้าอ้วนอ่ะ มีสวนยาง <laughs> ก็เลยประหยัดเงินไปได้เยอะ คือมาเก็บฟืนอย่างเงี้ยค่ะ เป็นฟืนไม้ยางพารานะคะ ทุกคน นี่เลย ให้ดูใกล้ๆ เนี่ยค่ะ ข้อดีของเขาก่อไฟติดเร็วมากๆ ทุกคน เหมือนเขามีเชื้อยางเนาะ สังเกตยางพาราไหม อุ้ยแขนดำ สังเกตยางพาราไหมคะว่า เขาเหมือนกับเวลาเราเอายางรถหรือ ขอโทษนะคะ ขอโทษ ขอโทษ เนี่ยค่ะ จริงใจมากเลย รองเท้าเนี่ยค่ะ ทำจากยางพาราเนาะ ใครเคยเห็นเวลาเขาไปก่อไฟเนาะ เขาจะใช้รองเท้าเนี่ยก่อนะคะ ดังนั้น เชื้อยางพาราเขาก็จะอยู่ในไม้เนาะ ทำให้ไฟลุกดีนะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ ไฟมันจะลุกดีแล้วก็ทำให้ก่อติดง่ายนะคะ เพราะว่ายางพาราของเรานี่ก็แห้งดีนะคะ ทุกคน ทำให้ประหยัดในการต้นทุนในการซื้อแก๊สนะคะ เชื่อไหมว่าป้าอ้วนเนี่ยก่อไฟหนึ่งครั้งเนี่ยสามารถหุงข้าวสุกได้หนึ่งหม้อเลย จริงๆนะคะ ช่วงนั้นคือกลับมาจากบ้านใหม่ๆ อุ้ย รันทดมากเลย กลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆนะคะ มาอยู่บ้าน คือยังไม่มีแก๊สใช้เนาะ ยังไม่มีไฟฟ้านะคะ คือประหยัดมาก ช่วงนั้นแบบซับจาง <laughs> ก็ใช้ฟืนเนี่ยค่ะ ก่อขึ้นมาแล้วก็หุงข้าวอ่ะ สุกไปเป็นหม้อเลยนะคะ ทุกคน ตอนนี้ก็ลดค่าใช้จ่ายไปเดือนละ 500 ได้นะคะ ทุกคน จริงๆนะ ลดค่าใช้จ่ายไปได้เยอะ ใครที่มีสวนยาง อย่าทิ้งโอกาสนะคะทุกคน เก็บไม้ฟืนแบบนี้ มาทำฟืน มาทำก่อไฟ ทำอาหารได้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บฟืนกันนะคะ ไปค่ะ
เรามีขมิ้นขาว หอยโข่งใต้ และไข่หอยโข่งใต้ สนใจโทร 098-115-8495 หรือแอดไลน์มาได้ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ
ป้าอ้วนก็จะเก็บฟืนมากองไว้แบบนี้นะคะ ท่อนเล็กท่อนใหญ่ก็ว่ากันไปนะคะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ และนี่ก็เป็นฟืนที่ป้าอ้วนสับไว้นะคะ นี่ค่ะ วันไหนที่มากรีดยางก็จะสับฟืนไว้แบบนี้นะคะ เอาตะกร้าติดมาด้วย มากรีดยางหรือมาหยอดกรดนะคะ เวลามาหยอดกรดมากรีดยางก็จะเอาตะกร้าติดมาแบบนี้ แต่เราก็เก็บฟืนกลับไปด้วย สังเกตได้ว่าท่อนไหนที่มันใหญ่ป้าอ้วนก็จะผ่าครึ่งแบบเนี้ย ถ้าเราไม่ผ่าได้ไหมป้าอ้วน ไม่ผ่าก็ได้แต่ว่าเขาจะไม่ค่อยติดเหมือนกับผ่านะ เขาติดไฟดีกว่านะคะ ผ่าไปนี้ก็จะใช้ง่ายดี แบบนี้ก็ต้องการให้มันควันก็เราก็ ตัดแบบนี้ไปเลยไม่ต้องผ่าก็ได้นะคะ ควันเพื่อที่จะ ไล่พวกงู พวก ตะขาบแมงป่อง หรือแม้กระทั่งมดปลวกที่อยู่ในบ้านนะคะ ก่อไฟขึ้นก็ขโมงชงเฉงก็ไล่ สัตว์ร้ายไปในตัวนะคะ พวก มดแมลง งูนะคะ ก็ไม่เข้าบ้าน ก็นี้ก็เป็นข้อดีของการใช้ฟืนนะ เนี่ยค่ะ แล้วก็จะเอาไปแบบนี้ เดี๋ยวจะพาไปเก็บขี้ยาง ทุกคนเคยเห็นขี้ยางที่เขากรีดออกมาแล้วไหมคะ เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะสักครู่ค่ะ ค่ะ ทุกคน นี่ค่ะ อันนี้เป็นขี้ยางนะคะ ที่กรีดออกมาแล้วนะคะ สามารถเอาไปก่อไฟได้นะคะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูใกล้ๆค่ะ เนี่ยค่ะทุกคน อันนี้เป็นขี้ยางที่ป้าอ้วนบอกนะคะ นี่ค่ะ จะสังเกตได้ว่าเขาจะเป็นเส้นๆสายๆแบบเนี้ย เนี่ยค่ะ เวลาเรากรีดออกมา เนี่ยค่ะ ตัวเนี้ย ใช้เป็นก่อไฟรอบแรกที่เราก่อครั้งแรกเลยนะคะ ปกติแล้วเราต้องผ่าฟืนเนาะ แม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดที่ก่อไฟนั่นกับสีหูเนาะค่ะ ผ่าครั้งแรกมันต้องผ่าฟืนน้อยๆแต่ว่าถ้าเราทำแบบนี้นะคะ ยุงกัดข่อย ถ้าเราทำแบบนี้นะ อันเนี้ยจะช่วยให้ติดไฟเร็วยิ่งขึ้นสังเกตไหม เนี่ยค่ะ จะเป็นยืดๆเนี่ย อันเนี้ยเป็นตัวยางพาราที่เขาติดมากับตัวเนี้ย ติดมากับขี้ยางเนี่ยค่ะ ทุกคนเนี่ยยืดๆเนี้ย ตัวที่เป็นตัวยางพาราก็จะเป็นยืดๆแบบนี้นะคะ ที่เขาติดออกมาแบบเนี้ยเนี่ยค่ะ จะทำให้ติดไฟดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ทุกคน นี่เลย ใครที่ มีสวนยางนะอย่าทิ้งนะนี่เลย เนี่ย ตามพื้นเนี่ยเก็บได้หมดเลยนะคะเนี่ย ตอนแรกป้าอ้วนก็ไม่รู้นะคะแต่ว่ามีข้อแม้นะต้องเอาไปตากแดดก่อนนะคะ ตากแดดก่อนค่อยใช้ให้แห้งก่อนนะคะถ้ายังดิบเนี่ยยังดิบแบบเนี้ยเนี่ยยังดิบอยู่นะคะเนี่ยยังใช้ไม่ได้นะคะเขาก็ยังไม่แห้ง แต่ถ้าเป็นออกดำๆแบบนี้แบบเนี้ยแห้งแล้ว น่าจะเป็นปีแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ เราสามารถใช้ได้ เลยแต่ว่าถ้าอยากให้สบายใจกลัวมันไม่ติดก็เอาไปตากแนะนำให้ไปตากก่อนนะคะยุ่งยากนิดนึงก็ไม่ถึงกับยากมากนะคะทุกคนทำได้คือประหยัดนะคะประหยัดไปตั้งเยอะแล้วก็สะดวกนะคะไม่ต้องมานั่งผ่าฟืนให้ยุ่งยากเลยนะคะ นี่ค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ ป้าอ้วนว่า คือไม่เคยมาเก็บสักทีมันนานแล้วเนาะ เป็นปีอะถ้ามาเก็บก็คือได้เป็นกระสอบอะ วันนี้คงจะเอาไปไม่หมดเยอะมากทุกคนนี่ เลยโอ้โห มูลค่านี่ประเมินไม่ได้ มูลค่าทางใจทุกคนนี่ค่ะมันประหยัดไปได้เยอะเนี่ยค่ะ ก็ ช่วยกันประหยัดเนาะเศรษฐกิจแบบนี้ เนี่ย เราก็จะไปใส่ในตะกร้าของเราเนี่ยค่ะ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะแล้วก็ช่วยเพื่อนๆได้ประหยัด ค่าใช้จ่ายไปได้เยอะแบบนี้นะคะสำหรับคนที่มีสวนยางเนาะสามารถเอาไป adapt เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันได้เลยนะคะทุกคน ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอย่าลืมอุดหนุนสินค้าของพวกเราด้วยนะคะขอบพระคุณที่รับชมจนจบคลิปนี้ค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยเงินทองค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
เรามีขมิ้นขาว หอยโข่งใต้และไข่หอยโข่งใต้ สนใจโทร 098-1158495 หรือแอดไลน์มาได้ ยินดีต้อนรับทุกออเดอร์เลยค่ะ